แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงพบกับฝันร้ายในพรีเมียร์ลีก เมื่อพวกเขาพ่ายแพ้ต่อคริสตัล พาเลซคาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อสอง แม้จะเป็นฝ่ายครองบอลได้มากถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม แต่ความไร้ประสิทธิภาพในการเปลี่ยนการครองบอลเป็นโอกาส และข้อผิดพลาดในการป้องกันทำให้พวกเขาต้องพ่ายแพ้ไปอย่างน่าผิดหวังอีกครั้ง หลังจบเกมรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี Sport โดยกล่าวถึงสิ่งที่ทำให้เกิดความแตกต่างในเกมนี้ว่า ในระหว่างเกม ผมรู้สึกว่าทีมทำบางสิ่งบางอย่างได้ดี เราเสียสองประตูที่เราสามารถหลีกเลี่ยงได้ ซึ่งมันน่าผิดหวังจริงๆ เราได้เรียนรู้บางสิ่งจากผลงาน แต่ไม่ได้มาจากผลลัพธ์ มันเป็นฤดูกาลที่ยากลำบาก นักเตะพยายามทำหลายๆ อย่างเพื่อปรับปรุงตัวเอง เราต้องเดินหน้าต่อไป เราครองบอลได้มากขึ้น เชื่อมโยงกันได้มากขึ้น สร้างโอกาสได้มากมายแต่ทำประตูไม่ได้ และนั่นคือ ความแตกต่างในวันนี้ แม้ว่าผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสจะพยายามมองในแง่ดี แต่ความจริงก็คือปัญหาเดิมๆยังคงตามหลอกหลอนทีมปีศาจแดง โดยเฉพาะการเสียประตูจากลูกตั้งเตะ ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในฤดูกาลนี้ ประตูแรกของคริสตัล พาเลซเกิดจากจังหวะลูกฟรีคิกที่มักลาครูประการหลังของพาเลซโชว์ฟอร์มเหนือชั้น ด้วยการโหม่งบอลข้ามตัวอังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูของยูไนเต็ด ก่อนที่บอลจะชนคานและตกไปเข้าทางชอง ฟิลิปมาเตต้าที่ไม่พลาดส่งบอลเข้าประตูไปอย่างง่ายดาย ความผิดพลาดในจังหวะนี้สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาการป้องกันลูกตั้งเตะของยูไนเต็ด ซึ่งเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้ ไม่ว่าจะเป็นการประกบตัวที่ผิดพลาด หรือการขาดการสื่อสารที่ชัดเจนในแนวรับ ประตูที่สองของพาเลซเกิดจากช่องว่างที่แนวรับของยูไนเต็ดขาดความแน่นอน เลนี่โยโรและแฮร์รี่แม็กไกวร์พยายามดักล้ำหน้าแต่กลับสื่อสารกันผิดพลาด ทำให้มาเตต้าหลุดเข้าไปยิงประตูที่สองของเขาในเกมนี้ได้อย่างง่ายดาย นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของความไม่ลงตัวในแนวรับของยูไนเต็ด แม้จะมีนักเตะฝีเท้าดีอยู่ในทีม แต่หากไม่มีความเข้าใจและการสื่อสารที่ดี ความผิดพลาดก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ด้วยความพ่ายแพ้ในเกมนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่วงลงมาอยู่ในอันดับที่ สิบสาม ของพรีเมียร์ลีก ซึ่งถือเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายสำหรับทีมที่มีเป้าหมายในการกลับไปเล่นในแชมเปี้ยนลีก ความกดดันกำลังก่อตัวขึ้นเรื่อยๆต่อรูเบน อโมริม และลูกทีมของเขา แม้ผู้จัดการทีมจะยังคงยืนยันว่าทีมกำลังพัฒนา แต่ผลการแข่งขันที่ย่ำแย่อย่างต่อเนื่อง อาจกำลังบั่นทอนความมั่นใจของนักเตะและแฟนบอล ความพ่ายแพ้ต่อคริสตัล พาเลซเป็นอีกหนึ่งสัญญาณเตือนที่ชัดเจนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเผชิญกับวิกฤตที่ยังไม่มีทางออกที่ชัดเจน หากพวกเขายังไม่สามารถปรับปรุงข้อผิดพลาดสำคัญได้ โอกาสที่พวกเขาจะจบฤดูกาลด้วยอันดับที่น่าผิดหวังอีกครั้งก็เป็นได้ แฟนบอลปีศาจแดงคงต้องอดทนต่อไป และหวังว่าทีมจะสามารถกลับมาแข็งแกร่งได้ในเร็ววัน ก่อนที่ฤดูกาลนี้จะกลายเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่น่าผิดหวังในประวัติศาสตร์ของสโมสร